สวัสดีค่ะ pakkasi นะคะ วันนี้ pakkasi จะมารีวิวปากกาอีกแท่งหนึ่งให้ดูกันค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้หลายคนก็มีถามมาเยอะเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ปากกาที่ว่านั่นนะคะก็คือเจ้าตัวนี้ นี่ เจ้าปากกาตัวนี้จะชื่อว่า Koi coloring brush pen ซึ่งมันจะเป็นของแบรนด์ซากุระค่ะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยนี่ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าลงสีแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ และนี่ก็คือภาพที่จะใช้ลงสีในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะเห็นเขาว่าแบรนด์นี้เขาการันตีเรื่องการลงสีแบบอุ้มน้ำได้ แต่ถ้าถาม pakkasi ก็รู้สึกว่า ควรระบายให้จบปืดในรอบเดียวดีกว่าค่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันเกลี่ยสียาก ในความรู้สึกนะคะ โอเคค่ะ ก็เท่าที่เห็นก็คือ ลงสีเข้ม สีโทนที่แบบเข้มๆอะค่ะ อย่างเช่นแบบสีเขียว น้ำตาล ชมพู อะไรพวกเนี้ย มันจะลงสีออกมาแล้วสวยกว่าสีอ่อน เพราะสีอ่อนจะเกลี่ยยาก ทำให้มันสีมันไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่อะค่ะ ก็ส่วนสีที่ใช้ในวันนี้มีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวปากกาสีจะเขียนบอกไว้ที่คำอธิบายข้างใต้อีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วสำหรับการรีวิวในวันนี้ ถ้าหากใครที่ต้องการจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทักทายอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางต่างๆเหล่านี้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะเป็น Facebook ชื่อเพจว่าปากกาสีค่ะ ส่วน IG ก็เขียนว่าปากกาสีเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ทาง blogspot.com นะคะ ก็คือ pakkasi.blogspot.com ค่ะ นอกจากนี้ถ้าเกิดใครอยากติดตามเป็นเวอร์ชันคลิปก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube นะคะ ทางช่องของปากกาสีในการกด Subscribe ไว้นะคะ โอเคค่ะ งั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ